สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรม นาฏศิลป์ออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะครูบีจะมาสอนเด็กๆเรื่องการเลียนแบบท่าทางของสัตว์ ก็จะมีท่ากวาง และท่าปลา เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรันตีครับ
ครับ วันนี้จะมาทำอะไรครับ
ทำท่านกบินกับม้าบินครับ
อ้าวท่าแรกท่านกบินครับ บินอ่ะย่ำเท้าด้วยย่ำเท้าด้วย ย่ำเท้าด้วย เออ
บิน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 
อ่าท่าที่สองท่าม้า
แต่ม้ากับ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 
โอเคครับ
เสร็จแล้ว
ม้า นกบินซ้าย นกบินซ้าย นกบินขวา นกบิน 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 เอา หมาวิ่งหมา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  หมาฮี
นี่ นี่
ทำท่าม้า ทำแบบนั้น <laughs> อ่าทำท่านก นกทำไง นกทำไง โอเค
ท่าแรกนะคะจะเป็นท่ากวางให้เด็กๆชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางขึ้นมาทั้งสองมือนะคะ ไว้ที่ระดับเอวแล้วสลับขึ้นลง เหมือนกวางกำลังเดินย่องๆอยู่ในป่านะคะกำลังหาอาหารกิน เพิ่มการก้าวเท้าและเอียงศีรษะเดินไปเดินมาในป่านะคะ เดินย่องๆไปหา อาหารกินนะคะ ท่าที่สองจะเป็นท่าปลา เด็กๆแบมือทั้งสองข้างเอาไว้ด้านหน้าและด้านหลัง สะบัดมือไปมา ให้เหมือนกับ หางปลาและครีบของปลานะคะ เพื่อที่จะ ขยับตัวเคลื่อนไหว อยู่ในน้ำนะคะ เพิ่มการเอียงศีรษะและย่อตัวลง ไปทางซ้ายว่ายไปทางขวา ขยับเท้าไปมา เด็กๆทำตามครูบีนะคะ เปลี่ยนมือก็ได้นะคะ เด็กๆทำได้หรือเปล่าเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมเอ่ย ท่ากวางและท่าปลา ถ้าทำได้แล้วเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปมาให้ครูบีดูด้วยนะคะ และอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ